น้องหมา
No, Nene. No. There.
เด็กๆอยากเล่นกับน้องหมา
Hey,
<coughs> น้องหมาเข้าห้างไม่ได้
Come, come.
เขาก็ต้องผูกไว้ตรงนี้เนาะจ๊ะ
Mama. Da, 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 this, da, da,
Ja, en liten söt hund.
Huh?
น้องหมาน่ารักไหมคะ
This.
ต้องมีสายผูกแล้วจ้ะเพราะเขาบ่ให้
Wow.
มา
Hey,
มานี่ต้องต้องมีเสีย
Ma, sit down, Mama. Sit down.
สายเขาเรียกว่าหยังสายคบเป็นสวีเดนเรียกเนาะสายผูกข้อจ้ะ
Mama. Mama.
เพราะว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของหมาคุณต้องมี
What?
มัน
And then close the time. There.
<laughs> มันจะได้ไปใส่มาใส่ง่ายแล้วมันก็จะบ่อันตรายเนาะจ้ะเนาะ
Okay. And you. You.
เพราะบางที่
Nene.
หมาวิ่งใส่รถก็มีได้พี่น้องวิ่งใส่รถวิ่งใส่อหย่างจังซี่นะนี่น้องหมาน่ารักจังเลย
Hello. Oh, und die Rotzen, die
โอ
harder
้
up.
Ja
Die harder come.
คอมมาสันลีน่าบอก
Hey, Mama, the best.
<laughs> Mamma är bäst คุณแม่เป็นคนดีนะ มาอยู่กับคุณแม่ Mamma är bäst
No.
Mamma är bäst ลีน่าบอก เรียกหมามาอยู่กับแม่
Hey.
ตัวนี้ก็จะเป็นที่แบบว่าเอาหมามาฝากเลี้ยงเนาะจ้ะถ้าเราจะเข้าไปซื้อของในห้างค่ะ นี่ นี่คือรับฝากมันจะเป็นแบบตู้จังซี่เนาะจ้ะนี่
Yes.
เป็นตู้อย่างงี้ มีออกซิเจน มีพัดลม air condition ให้ไอ้หมาพุ่นเด้นี่พี่น้องดู เมืองแม่ตายมีแบบนี้
Sure, Nene, sure. Yeah. Yeah.
นี่ค่ะ เหมาะสำหรับหน้าหนาวด้วย นี่ ถ้าสีเขียวก็แบบว่าว่าง ถ้าสีแดงก็เป็นแบบว่าไม่ว่างนะจ๊ะ ตู้นี้ว่าง นี่ค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับหน้าหนาว เขาเรียกว่า hundparkering เอามามาจอดไว้ตรงนี้เนาะจ๊ะ ก็ตามรูปปะหน้านั้นเลยเนาะจ๊ะ สวัสดีค่ะ แอปเปิลป่าขึ้นแล้วจ้าพี่น้อง นี่
Oh, äpple.
<laughs> ยังลูกเล็กอยู่ เพิ่งขึ้น นี่ค่ะ แอปเปิลป่า
Nene, Nene.
เดี๋ยวเก็บให้ลูก โอ้ยมือนี้บ่ได้ใส่กางเกงมาเนาะถ้าใส่กางเกงมาเดี๋ยวจะปีน <laughs> เอาลูกนี้เนาะจ้ะ อ่ะ โอ้ย
What happened, Mama?
มือหนึ่งก็จับอันนี้ แอปแหละ เออ
Nini.
เดี๋ยววันหลังมาเก็บเนาะจ้ะ แอปเปิลป่าจ้า ลูกเล็กๆคือจังบักทันบ้านเฮาเนาะแม่นบ่บักทัน อันนี้ลูก
Mama.
ไปล้างอยู่บ้าน <laughs>
Wow.
เดี๋ยวมื้อหลังแม่ใส่กางเกงมาเดี๋ยวแม่มาปีนให้
No, we mean Mama.
โอเคดิน จ้าลูกอะไรลูกลาเมื่อยหรือบอกไป ขึ้นภูขึ้นภูจ้า
Yeah. Yeah, yuck here, yeah.